สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครอง และนักเรียนระดับชั้นป .1 โรงเรียนอนุบาลสุพรรณบุรีทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ก็มาพบกับคุณครู เพียงแค่1วันนะคะ เมื่อวานวันพฤหัสเราไม่ได้เรียนกันนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุด วันแม่แห่งชาติค่ะ เด็กๆได้บอกรักคุณแม่ได้กราบคุณแม่กันหรือเปล่าคะ ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์นะคะ ที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ เราจะใช้หนังสือเล่มนี้และเรียนกันทั้งหมด 91 92 93 94 95 5 หน้านะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดนักเรียนทำงานไม่ทันก็ทำต่อพรุ่งนี้ได้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ ไปกันเลยนะคะ ค่ะ เรื่องในวันนี้ก็คือเรื่องสถานการณ์การลบค่ะ สถานการณ์การลบเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนโจทย์ปัญหานะคะ เป็นเหตุการณ์ เป็นเรื่องราวนะคะ ที่เล่าให้เราฟัง โจทย์บอกให้เรารู้ และโจทย์ถามเรานะคะ สถานการณ์ในการลบนะคะ ที่นักเรียนจะต้องรู้จัก จะมีทั้งหมด 3 แบบนะคะ แบบที่ 1 คือเป็นการแสดงการเอาออกนะคะ เพื่อหาจำนวนที่เหลือนะคะ อันนี้เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ สถานการณ์การลบคือการเปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบเพื่อหาว่าสิ่งของนั้นๆเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่นะคะ ต่อไปนะคะ แบบที่3ก็คือการหาการแสดงการหานะคะว่าจำนวน1นะคะ ว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะ เมื่อเรารู้ว่าอีกจำนวนหนึ่งและจำนวนทั้งหมดแล้วนะคะ คือโจทย์จะให้จำนวนหนึ่งมา และให้จำนวนทั้งหมดมา เราก็จะต้องหาจำนวนอีกจำนวนหนึ่งให้ได้ค่ะ ค่ะไปดูตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็ไม่มีในหนังสือเรียนนะคะ ไม่มีในแบบฝึกหัดนะคะ ตัวอย่างที่ 1 การแสดงการเอาออกนะคะ เพื่อหาจำนวนที่เหลือนะคะ ดังภาพนี้นะคะ ภาพนี้จะมีเค้กทั้งหมดกี่ชิ้นคะนักเรียน 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ 4 ชิ้นนะคะ เรามาดูโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่า ฉันตกคำว่ามีนะคะ ตรงนี้ต้องมีคำว่ามีด้วย ฉันมีเค้ก4ชิ้นนะคะ กินไป3ชิ้นนะคะ ฉันเหลือเค้กกี่ชิ้นนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยมันจะมีคำว่าเหลืออยู่ด้วยตัวสีแดงตรงนี้นะคะ มันจะเป็นคำสำคัญนะคะ หรือเป็น keyword นะคะทำให้เราทราบว่าประโยคโจทย์ปัญหาในข้อนี้นะคะ ต้องแสดงวิธีการคิดโดยการลบนะคะ การลบนะคะก็คือการวงกลมแล้วเอาออกนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะก็จะมีประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า4ลบ3เท่ากับ1ค่ะ ก็จะเป็นเค้กตรงนี้เหลือนะคะ เหลือเนี่ยค่ะ เหลือเค้ก1ชิ้นที่ยังไม่ได้กินไป อันนี้เป็นตัวอย่างที่1นะคะ ต่อไป ตัวอย่างที่2เป็นการแสดงการเปรียบเทียบเพื่อหาว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่นะคะมาดูโจทย์นะคะ โจทย์ยาวนิดนึงนะคะ แม่มีไอศกรีมนะคะ เวลาเราพูดกันเราจะเรียกว่าไอศครีมนะคะ แต่เวลาภาษาเขียนภาษาราชการเขาจะต้องเขียนว่าไอศกรีม สีม่วงนะคุณครูใช้คำว่าสีม่วงแต่ว่ามันอาจจะเป็นรสบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่หรือว่ารสองุ่นก็แล้วแต่นะ แม่มีไอศกรีมสีม่วง5อันนะคะ หรือ5โคนเนาะ5หมวกนะ คุณครูใช้คำว่าอันนะคะ ไอศกรีมสีเขียว3อันนะคะ อันนี้โจทย์บอกเสร็จแล้วโจทย์ถามแม่มีไอศกรีมสีม่วงมากกว่าเห็นไหมคะ มันจะมีตัวคุณครูใช้สีแดงขีดเส้นไว้นะคะ เป็นคำสำคัญนะคะที่ทำให้เรารู้ว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้จะต้องนำตัวเลขมาลบกันนะคะ แม่มีไอศกรีมสีม่วงมากกว่าไอศกรีมสีเขียวกี่อันนะคะ หรือโจทย์อาจจะถามในทางกลับกันว่า แม่มีไอศกรีมสีเขียวน้อยกว่าไอศกรีมสีม่วงกี่อันแบบนี้นะคะ แล้วเวลาเรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ เราจะต้องเอาตัวเลขมากนะคะ ตั้งเสมอนะคะ ทีนี้จากรูปภาพนะคะในการที่เราจะเปรียบเทียบว่ามากกว่าน้อยกว่าและหาคำตอบเนี่ยที่คุณครูเคยสอนไปคือเราใช้วิธียังไงคะ โยงเส้นใช่ไหมคะโยงเส้นแบบนี้นะคะ โยงเส้นแบบนี้อันนี้ทบทวน เรื่องเก่านะคะ แต่ถ้าเขาไม่มีรูปภาพให้นักเรียนจะต้องตีความหมายนะคะจากโจทย์ที่เขาให้มานะคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือ5ลบ3เท่ากับ2ซึ่งหมายความว่าแม่มีไอศครีมสีม่วงมากกว่าสีเขียว2อันหรือแม่มีไอศครีมสีเขียวน้อยกว่าสีม่วง2อันนะคะ ต่อนะคะ แบบที่3เป็นการแสดงการหาจำนวน1นะคะเมื่อรู้อีกจำนวนทั้งหมดแล้วและก็รู้อีกจำนวน1ด้วยนะคะ ก็อย่างเช่นภาพนี้นะคะ เรารู้ว่าจำนวนทั้งหมดเนี่ยคือมีปลา10ตัวนะคะอันนี้เป็นโจทย์นะคะ แล้วเราก็รู้ด้วยค่ะว่าจำนวน1นั้นคือปลาสีดำ4ตัว ทีนี้เราก็จะต้องหาอีกจำนวน1ก็คือปลาสีแดงว่ามีกี่ตัวโจทย์จะถามลักษณะนี้นะคะเวลา นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบก็ต้องใช้ตัวเลขมากตั้งนะคะได้ว่า10ลบ4เท่ากับ6แบบนี้ค่ะ เรื่องโจทย์ปัญหาเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงนะคะนักเรียนเราจะต้องอาศัยการอ่านนะคะแล้วฝึกทำบ่อยๆนะคะเพื่อเพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเราเอง เราก็จะเก่งขึ้นนะคะ ทีนี้เราดูในหนังสือเรียนหนังสือแบบฝึกหัดของเรานะคะในหน้า 91 สถานการณ์การลบข้อ 3.9 นะคะจากภาพนี้นะคะมันจะเป็นภาพไข่แล้วก็มีไก่ฟักไข่ออกมา2ตัวนะคะโจทย์ที่เขาให้มานะคะคือ ให้เราเลือกขีดถูกนะคะ2ขีดถูก มันมีตัวเลือก2ตัวเลือกให้เราขีดถูก1ตัวเลือกว่า ข้อความไหนนะคะเป็นสถานการณ์การลบนะคะ อันนี้นะคะมีไข่4ฟองไข่ฟักเป็นลูกเจี๊ยบ2ฟองเหลือไข่ไก่ ที่ยังไม่ได้ฟัก2ฟองเอ๊ะมันใช่ไหมเราลองนึกดูนะ เสร็จแล้วอีกสถานการณ์หนึ่งที่เขาให้เรามาก็คือมีไข่ไก่2ฟอง ไข่ฟักเป็นลูกเจี๊ยบ2ฟอง มีไข่ทั้งหมด4ฟอง นักเรียนคิดว่าอันไหนที่จะเหมาะกับภาพนี้นะคะ ทีนี้เมื่อสไลด์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะคะที่ครูสอนผ่านมาแล้วนะคะคุณครูบอกว่ามันก็จะมี keyword ก็คือคำสำคัญนะคะ คือคำว่าอะไรนะ คำนี้เลยหอรอเอือเหลือนะคะ ถ้านักเรียนเจอคำนี้นะคะ ใน ส่วนที่3ของโจทย์นะคะ คือมีโจทย์บอกโจทย์บอกและโจทย์ถามนะคะ แต่อันนี้มันไม่ใช่โจทย์ถาม อันนี้เขาบอกเราหมดเลย เพราะมันเป็นสถานการณ์ให้เราเลือกนะคะ แต่มันก็จะมีคำว่าเหลืออยู่เหมือนกันนะคะคำว่าเหลือเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเกือบทั้งหมดเลยก็จะเป็นสถานการณ์การลบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องตอบว่ามีไข่ไก่ มีไข่4ฟอง ไข่ฟักเป็นลูกเจี๊ยบ2ฟอง เหลือไข่ไก่ที่ยังไม่ได้ฟัก2ฟองนะคะ ตามภาพเลยนะคะ ส่วนอันเนี้ยไม่ใช่แล้วค่ะ มันมีคำว่าทั้งหมด ทั้งหมดนี่มันน่าจะอยู่ในเรื่องของการอะไรนะ เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ นักเรียน เอ๊ะ ได้ยินแว่วๆกันอะไรนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องอยู่ในเรื่องการบวกนะคะ ต่อไป สถานการณ์ข้อที่ 1.2 นะคะ เป็นเค้กนะคะนักเรียน แล้วก็มีเทียนที่แบบว่าติดไฟแล้วก็ดับไปแล้วนะคะ เขาให้เรามาว่าอะไร มีเทียนที่จุดไฟ5เล่ม และเทียนที่ไม่จุดไฟ4เล่ม มีเทียนทั้งหมด9เล่ม อ้าว มีคำว่าทั้งหมดนะตรงเนี้ย ใช่หรือเปล่า เรามาดูอีกอันนึง มีเทียนทั้งหมด9เล่ม คำว่าทั้งหมดตรงนี้นะคะ คือไม่ มันจะอยู่ส่วนเริ่มต้นนะคะ ที่โจทย์บอกมันไม่ได้อยู่ข้างท้ายนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนเจอคำว่าทั้งหมดอยู่ข้างท้ายเนี่ย มันจะเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ อันนี้เราฟังใหม่นะคะว่ามีเทียนทั้งหมด9เล่ม คือตรงนี้มี9เล่มนะ ลักษณะนามของเทียนเรียกเป็นเล่มนะคะ จุดไฟไปแล้ว5เล่มเนี่ยนะคะ จุดไปแล้ว 1 2 3 4 5 นะคะ จุดไปแล้ว5เล่ม เหลือเทียนที่ยังไม่จุดไฟ4เล่มนะคะ มีคำว่าเหลือเห็นไหมคะ ในส่วนท้ายๆของประโยคมีคำว่าเหลือแสดงว่าประโยคนี้จะต้องเป็นสถานการณ์การลบแน่นอนนะคะ นักเรียนให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอ่านให้ฟังได้นะคะป.1 ก็คือ ยังอ่านไม่ค่อยคล่องนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอ่านได้นะคะ แต่ใครที่อ่านได้เองแล้วนี่คือถือว่าสุดยอดค่ะ เก่งมากๆนะคะ ต่อไป 2.1 นะคะ เป็นภาพคนกำลังปั่นจักรยานนะคะ ค่ะ สถานการณ์นี้ที่ให้มาคือ มีเด็กชายขี่จักรยาน 6 คน เด็กหญิงขี่จักรยาน 2 คน มีเด็กขี่จักรยานทั้งหมด 8 คน มีคำว่าทั้งหมดตรงนี้นะคะ ต่อไปสถานการณ์อีก ข้อหนึ่งที่ให้มาคือ มีเด็กชายขี่จักรยาน 6 คน เด็กหญิงขี่จักรยาน 2 คน มีเด็กชายขี่จักรยานมากกว่าเด็กหญิง 4 คน ความสำคัญในข้อนี้นะคะ เจอแล้วมีคำว่ามากกว่านะคะ ในส่วนท้ายๆของประโยคนะคะ จะมีคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเหมือนว่าโจทย์ถามเรา แสดงว่าข้อนี้ จะต้องเป็นสถานการณ์การลบค่ะ จ้ะ ไป 2.2 2.2 นะคะ สถานการณ์แรกที่ให้มาคือ มีเด็กใส่แว่น 5 คน ไม่ใส่แว่น 3 คน รวมกันเป็นเด็ก 8 คน อันนี้มีคำว่ารวมนะคะ ตรงนี้ อีกอันนึงก็คือ มีเด็กใส่แว่น 5 คน ไม่ใส่แว่น 3 คน มีเด็กใส่แว่นน้อยกว่าเด็ก เอาใหม่นะคะลูก มีเด็กใส่แว่นไม่ใช่ มีเด็กไม่ใส่แว่นน้อยกว่าเด็กใส่แว่น2คน คำสำคัญคือน้อยกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเป็นสถานการณ์การลบเลยค่ะ ไป ต่อไปนะคะในหน้า 93 นะคะ อันนี้นะคะ การแก้โจทย์ปัญหาเรามาอ่านโจทย์พร้อมๆกันก่อนนะคะ ฉันมีขนม 8 ชิ้น ให้เพื่อนกินไป 5 ชิ้น ฉันเหลือขนมกี่ชิ้น นะคะ เราขีดเส้นใต้ไว้ส่วนสุดท้ายของโจทย์คือโจทย์ถามใช่ไหมคะ บอก แล้วก็ถามใช่ไหมคะ บอก2ครั้งแล้วก็ถาม อันสุดท้ายจะเป็นถามเนี่ยค่ะ โจทย์ถามฉันเหลือขนมกี่ชิ้น โจทย์บอกอะไร บอกว่าฉันมีขนม8ชิ้นให้เพื่อนกินไป5ชิ้น ประโยคสัญลักษณ์มาเลยค่ะ8ลบ5นะคะ เท่ากับกล่องนะคะ8ลบ5เหลืออะไรคะนักเรียน เหลือ3จ้า ข้อ 1.2 หนังสือเล่มหนึ่งมี10หน้า อ่านไปแล้ว8หน้า ยังไม่ได้อ่านอีกกี่หน้านะคะ โจทย์ถามอยู่ตรงไหนคะนักเรียน อยู่ตรงข้างท้ายนี่เลยนะคะ เพราะโจทย์จะต้องบอกเราก่อน บอกแล้วก็ถามนะคะ เราก็ขีดเส้นใต้ตรงนี้ว่ายังไม่ได้อ่านอีกกี่หน้ามาใส่ตรงนี้โจทย์ถามนะคะ ยังไม่ได้อ่านอีกกี่หน้า นักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะ ต่อไปโจทย์บอกอะไรหนังสือเล่มหนึ่งมี10หน้า อ่านไปแล้ว8หน้า ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ได้ว่า10ลบ8เท่ากับกล่องนะคะคำตอบก็คือ 2 ค่ะ ต่อไปหน้าที่ 94 นะคะ 94 นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ และเติมคำตอบนะคะ 2.1 คุณแม่ซื้อขนมมา 5 ชิ้น คุณพ่อกินไป 4 ชิ้น เหลือขนมกี่ชิ้น เห็นไหมคะ ในส่วนท้ายของโจทย์นะคะ หรือในส่วนที่โจทย์ถามเนี่ยมันจะมีคำว่าเหลือนะคะ เป็นคำสำคัญ ซึ่งทำให้เราเนี่ยทราบได้ว่าข้อนี้ต้องเอามาลบได้ว่า5ลบ4เท่ากับกล่อง แล้วก็ใส่คำตอบว่า 1 ชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเหลือขนม 1 ชิ้นนะคะ 2.2 พ่อค้ามีลูกโป่ง 10 ลูก ขายไป 8 ลูก พ่อค้าเหลือลูกโป่งกี่ลูก เจอคำว่าเหลืออีกแล้วนะคะ มีคำว่าเหลืออยู่ตรงนี้ ประโยคสัญลักษณ์คืออะไรคะนักเรียน คือ 10ลบ8เท่ากับกล่องค่ะ เพราะฉะนั้นพ่อค้าเหลือลูกโป่ง2ลูกใส่เลขไทยนะจ๊ะ ใส่เลขไทยนะลูกนะ ฝึกเขียนเลขไทยบ่อยๆ นักเรียนจะได้ไม่ลืมนะคะ ต่อไปนะคะ 2.3 2.4 เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยทำเองเลยนะคะ พ่อมีปลาหางนกยูงและปลาสอดทั้งหมด 9 ตัว เป็นปลาหางนกยูง 6 ตัว เป็นปลาสอดกี่ตัวนะคะ ก็เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ ใช้เลขมากตั้งนะคะ ลบด้วยเลขตัวน้อย ตอบเป็นเลขไทยค่ะ ต่อไป 2.4 ใบบัวมีห่วงยางสีเหลืองและสีแดง 10 ห่วง เป็นห่วงยางสีเหลือง 3 ห่วง เป็นห่วงยางสีแดงกี่ห่วงนะคะ อันนี้โจทย์ลักษณะนี้ก็คือโจทย์ในลักษณะสถานการณ์การลบในข้อที่ 3 ที่โจทย์ให้จำนวนทั้งหมดมาและให้จำนวน 1 มา เราก็จะต้องหาจำนวนอีกจำนวน 1 ได้นะคะ ก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบตรงนี้และตอบด้วยเลขไทยนะจ๊ะ ไปข้อต่อไปหน้า 95 นะคะ 3.1 น้ำผลไม้กล่องหนึ่งมีน้ำองุ่นและน้ำส้ม 10 กระป๋อง เป็นน้ำองุ่น 5 กระป๋อง เป็นน้ำส้มกี่กระป๋อง ค่ะ ก็เป็นสถานการณ์การลบนั่นเองจำนวนทั้งหมด ลบด้วยจำนวน 1 ที่เรารู้แล้วก็คือ 10 ลบ 5 และจะทราบจำนวนที่เหลือคือน้ำส้มนะคะ 3.2 นิดทอย นักเรียนทอยคืออะไร ทอยก็คือโยนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ปล่อยลงมา นิดทอยลูกเต๋าไป 6 แต้มนะคะ ลูกเต๋ามันจะมี 6 ด้านนักเรียนเวลาเราโยนขึ้นไปปุ๊บ มันก็จะหล่นลงมา แล้วมันก็จะ หงายหน้าแต้มมาว่าจะได้1แต้ม2แต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้มหรือ6แต้มนะคะครูคิดว่านักเรียนน่าจะรู้จักกันนะคะ ต่อไปพลอยทอยลูกเต๋าได้2แต้ม นิดได้แต้มมากกว่าพลอยกี่แต้มเห็นไหมคะ ตรงส่วนที่โจทย์ถามมีคำว่ามากกว่านะคะ ตรงนี้นะคะก็แสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าข้อนี้ต้องเอามา ลบนะคะให้นักเรียนทำเองเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เหลืออีก2ข้อเท่านั้นเอง 3.3 นะคะติ๋มมีลูกแก้ว2ลูกบอยมีลูกแก้ว7ลูกติ๋มมีลูกแก้วน้อยกว่าบอยกี่ลูก ส่วนที่โจทย์ถามมีคำว่าอะไรตรงนี้น้อยกว่า นะคะเราก็ต้องมา ทำเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบแต่2อยู่ข้างหน้าเราจะเอา2ไปลบ7ได้ไหมคะ ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ no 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 เราจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า7ลบ2เท่ากับกล่องนะคะ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยข้อสุดท้ายจบแล้ว แก้วตามี ป๋องแป๋งขนาดใหญ่10อัน ป๋องแป๋งเป็นยังไงนะ ป๋องแป๋งที่แบบเขย่าไหมคะเขย่าดังก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งอาจจะเป็นของเล่นชนิดหนึ่งนะ ขนาดเล็ก5อัน แก้วตามีป๋องแป๋งขนาดเล็กน้อยกว่าขนาดใหญ่กี่อันนะมีคำว่า น้อยกว่าอยู่ตรงนี้นะคะตรงที่โจทย์ถามมีคำว่าน้อยกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องเอามา ลบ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 ค่ะ สุดท้ายตอบตอบใส่เลขไทย จบแล้วนะคะทบทวนนิดนึง ว่าวันนี้เราได้รับความรู้อะไร นะคะคุณครูก็จะทวนว่าสถานการณ์การลบมี3แบบ 1 เป็นการแสดงการเอาออกเพื่อหาจำนวนที่เหลืออยู่ 2 เป็นการเปรียบเทียบเพื่อหาว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ และ 3 เป็นการหาจำนวนหนึ่งเมื่อรู้อีกจำนวนหนึ่งและรู้จำนวนทั้งหมดค่ะ จบแล้วนะคะ ก็ พบกันใหม่เลยนะคะใน สัปดาห์หน้าในวันพฤหัสหน้านะคะพฤหัสและศุกร์นะคะ ก็คุณครูหวังว่านักเรียนนะคะ จะได้รับความรู้จากการเรียนออนไลน์นะคะ Learn at Home จากคุณครูนะคะ เพราะว่าคุณครูระดับชั้นป .1 ทุกๆ คนทุกๆ วิชานะคะ มีความตั้งใจและพยายามที่จะสอนให้นักเรียนเนี่ยได้รับความรู้ให้มากที่สุดนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนและท่านผู้ปกครอง และทุกๆท่านนะคะที่ได้รับชม บ๊ายบาย เจอกันครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ